วิชชาจรณสัมปันโน มาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาพยาติเขตสัม
ลุยผ่าเลนพร้อมคณะถ่ายทำมาอยู่ที่วัดพระธาตุภูเพ็กบ้านภูเพ็ก ตำบลนาหัวบ่ออำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ปราสาทขอมแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นปราสาทที่สูงที่สุดในประเทศไทย เราจะมาเปิดปฏิบัติการพิสูจน์ความจริงของวันวสันตวิษุวัตพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแท้ ปรากฏการณ์นี้จะมีเพียงปีละ2 ครั้ง คือวันวสันตวิษุวัตวันที่ 21 มีนาคม และวันศาสตวิษุวัตวันที่ 23 กันยายนเท่านั้นครับ บรรพชนในยุคโบราณได้เจตนาสร้างปราสาทหลังนี้ ให้หันหน้าเข้าทางทิศตะวันออกแท้ โดยเชื่อว่าทิศตะวันออกแท้คือทิศแห่งมงคลครับ หากเราขึ้นมาบนปราสาทภูเพ็กในช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้น เราจะเห็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าทึ่ง นั่นคือจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ตรงหน้าปราสาทและสาดแสงลอดผ่านประตูเข้าไปในปราสาทได้อย่างพอดีครับ นี่คืออีกหนึ่งหลักฐานที่แสดงให้เห็นชัดว่า บรรพชนในยุคโบราณมีเจตนาสร้างปราสาทหลังนี้ให้สอดคล้องกับมิติทางดาราศาสตร์ ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่านไปพิสูจน์ปรากฏการณ์นี้ ติดตามไปพร้อมกันครับ ฟ้าเริ่มสาง พระอาทิตย์เริ่มปรากฏให้เราเห็นอยู่ตรงหน้าปราสาทภูเพ็กครับ เวลานี้มีเสียงสวดมนต์ไหว้พระขอพรให้ได้ยินตลอดเวลา สายมูเชื่อว่า ถ้ามานั่งรับพลังแสงอาทิตย์ในวันนี้ที่ปราสาทภูเพ็ก จะเป็นการเสริมดวงชะตาเสริมบารมีและโชคลาภ เราจะเห็นนักท่องเที่ยวนั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเพื่อรับพลังสุริยะครับ วันวสันตวิษุวัตเป็นวันเปลี่ยนผ่านฤดูกาลกลางวันจะยาวเท่ากับกลางคืนครับ ปรากฏการณ์ดังกล่าวพระอาทิตย์จะขึ้นในมุมกว่า 90 องศาทางทิศตะวันออกแท้ และจะตกทางทิศตะวันตกแท้ ปรากฏการณ์นี้ บรรพชนในยุคโบราณเชื่อว่าทิศตะวันออกแท้คือทิศแห่งมงคลครับ อารยธรรมโบราณต่างๆมักจะก่อสร้างปราสาทหรือศาสนสถาน ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแท้ เพื่อเปิดรับเอาแสงแรกของดวงอาทิตย์ในวันมงคลนี้ครับ อาจารย์สันสนธิบุญโยธยาน นักพิภพวิทยานักดาราศาสตร์ ผู้ที่ได้ทุ่มเทเวลาสำรวจโบราณสถานต่างๆทั่วโลกได้ให้ข้อมูลว่า ปราสาทภูเพ็กแห่งนี้ บรรพชนในยุคโบราณสร้างขึ้นในมิติทางดาราศาสตร์ เพื่อให้สอดคล้องกับศาสตร์แห่งความเชื่อได้อย่างลงตัวครับ นอกจากที่เราจะสามารถเห็นปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ลอดผ่านประตูปราสาทภูเพ็กในวันวสันตวิษุวัตแล้ว ปรากฏการณ์นี้ยังสามารถรับชมได้ที่ปราสาทนารายณ์เจงเวง ปราสาทบ้านพนา ปราสาทบ้านปางอำเภอคง ปราสาทโนนกู่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา และชมได้ที่ปราสาทพระวิหารประเทศกัมพูชาครับ